คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาครับเช้าวันศุกร์ ก็ลงสนามทั้งหมด ห้า คู่ครับ โดย สอง คู่ที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจานเจ เอ็น บี เอ วันนี้ครับ คู่แรก แอตแลนตาดรีมเจอกับซีแอตเทิลสตอร์ม เวลา หกโมงครึ่งครับลงสนาม ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ เจ็ดโมงเช้ามินนิโซตาลินส์ทีมแมวป่าเจอกับวอชิงตันมิสติก ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ สอง คู่นี้ครับสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า รอบน็อกเอาท์ สอง คู่ครับ สิบหก ทีมสุดท้าย ผมให้ไว้ สอง คู่ โดยคู่แรก ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเจอกับทางด้านยูเวนตุสทีมจากอิตาลีครับ คู่นี้ให้เลือกยืนฝั่งสูงกว่า สองจุดห้า แต่ก็น่าผิดหวังครับ ก็ทั้งสองทีมครับ ก็ตั้งเกมรับ แล้วก็เน้นเกมรับเป็นหลักจริงๆครับ มีแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับ เรอัลมาดริดชนะไป หนึ่งศูนย์ คู่แรกผิดพลาดไปครับ แต่ในคู่ที่สองก็ไม่มีปัญหาครับ การเจอกันระหว่างเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ทีมจากเยอรมนีครับ เจอกับทางด้านมอนเทเรทีมจากเม็กซิโก ซึ่งคู่นี้ผมให้เลือกยืนฝั่งสูงเช่นเดียวกันครับ สองจุดห้า ครับ แล้วก็สามารถข้ามฟากราคาได้สำเร็จครับ โดยบรูเซียดอร์ทมุนด์ครับ สามารถเอาชนะมอนเทเรได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่ที่สองก็เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบ สามารถแก้ตัวได้สำเร็จครับ ไปที่การวิเคราะห์บาสเกตบอล ดับเบิลยู เอ็น บี เอ ในคู่แรกครับ ข้ามไปที่คู่ เจ็ดโมงเช้ากันก่อนมินนิโซตาลินส์เจอกับวอชิงตันมิสติก โดยเจ้าบ้านมินนิโซตานำโดยเคลล่าแม็กไบรด์ครับ คอตนี่วิลเลียมส์ นาฟิซาคอยเลอร์ครับ อานาน่าสมิธและบริเจตคารินตัน โดยมินนิโซตาลินส์รั้งอันดับหนึ่งในสายตะวันตกชนะ สิบสี่ แพ้แค่ สอง เกม ส่วนวอชิงตันมิสติกครับซีซั่นนี้ก็ถือว่าผลงานไม่เลวครับ นำโดยแม่ทัพบริตนี่ไซครับโซเนียซีตรอน ซักซัตตัน คีคีอาเรียเฟนครับ และสเตฟานีดอสัน โดยมิสติกอยู่ในอันดับ สี่ ของสายตะวันออกชนะ แปด แพ้ เก้า และวอชิงตันมิสติกแม้จะเล่นได้ดีในซีซั่นนี้ครับ แต่ถ้าเทียบฟอร์มกับเจ้าบ้านอย่างมินนิโซตาลินส์ทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันตกก็ยังคงห่างไกลพอสมควร และเกมนี้ครับทุกสำนักมองว่ามินนิโซตาลินส์เป็นต่อค่อนข้างมากประมาณ สิบเอ็ด แต้มครับ แม้จะเพิ่งพลาดท่าในบาสถ้วยมาก็ตามครับ แต่เกมนี้ลินส์จะคืนฟอร์มเอาชนะมิสติกได้ขาดลอยเกิน สิบเอ็ด แต้ม และหนึ่งคู่ หกโมงครึ่งที่น่าสนใจครับแอตแลนตาดรีมครับเจอกับซีแอตเทิลสตอร์มทีมพายุครับ โดยเจ้าบ้านแอตแลนตาดรีมครับนำโดยอาลิชาเกรย์ครับแรนฮาวเวิร์ดจอร์ดินแคนาดาบริตนีย์กรินเนอร์และก็เบรียนาโจนส์ แอตแลนตาดรีมอยู่ในอันดับ สอง ของสายตะวันออกครับชนะ สิบเอ็ด แพ้ หก เกมครับ ส่วนซีแอตเทิลสตอร์มครับผลงานในซีซั่นนี้ก็ถือว่าไม่เลวครับนำโดยสกายล่าดิกกินสมิธครับเอริก้าวิลเลอร์เอนนิก้าออกวูมิเก้ครับแกบบี้วิลเลียมส์และเอซี่แม็กเบเกอร์ โดยสตอร์มชนะ สิบ แพ้ไป เจ็ด เกมครับ ผลงานในซีซั่นนี้ของทั้งสองทีมก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมากครับ โดยแอตแลนตาดรีมผลงานเกมล่าสุดก็ทำได้ดีครับ สามารถชนะทีมแกร่งอย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ได้ ส่วนสตอร์มพลาดท่ากับโกลเด้นสเตทเวอร์คิวรีแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้สตอร์มคงมาสู้แบบสุดชีวิตครับ คงไม่อยากจะแพ้ สอง เกมติด และทุกสำนักก็มองว่าคู่นี้น่าจะสูสีอย่างยิ่งครับ เปิดมาที่บวกลบหนึ่งครับ แล้วนี้ผมขอกัดฟันเลือกซีแอตเทิลสตอร์มครับ เจ้าพายุน่าจะคืนฟอร์มเก่งได้ในเกมนี้ สี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า คู่แรกแอตแลนตาดรีมเจอกับทางด้านซีแอตเทิลสตอร์มครับ ชอบทางด้านซีแอตเทิลสตอร์มทีมเยือนครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่มินนิโซตาลินส์ก็น่าจะคืนฟอร์มเก่งได้เช่นกันเอาชนะมิสติกได้อย่างน้อย สิบเอ็ด คะแนน ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ